ครับสวัสดีครับผมสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับก็อยู่กับพ่อไม้หัวใจศิลป์ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผมในวันนี้นะครับ ดีใจมากนะครับตอนนี้คุณยายเชอรี่นะครับผม สามารถที่จะ ยืนได้แล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็ เจ้าของช้างก็ปล่อยให้ช้างนะครับได้ เดิน กินหญ้านะครับผมตามธรรมชาตินะครับ ภารกิจช่วยเหลือ คุณยายเชอรี่นะครับซึ่งมีอายุมากนะครับผม เป็นช้างที่ชรานะครับ พี่น้องชาวช้างก็มาร่วมด้วยช่วยกัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ดีใจมากครับผม ที่ช้าง ได้ ยืนได้นะครับโดยปลอดภัยนะครับผม โดยมีการช่วยเหลือจากพี่น้องควานช้างเยอะแยะมากมายนะครับ โอ้ระวังครับคุณยายระวังครับผม ตอนนี้เจ้าของช้างก็ปล่อยให้ช้างนะครับ เดินกินหญ้า ตามธรรมชาติอยู่นะครับตอนนี้ ให้ได้ ปลอดโปร่งนะครับผม ดีใจมากนะครับคุณยาย ดีใจมากนะครับผมคุณยายปลอดภัยแล้วนะครับ ต่อจากนี้ก็คงจะดูแลเป็นอย่างดีนะครับควานช้าง ช่วงนี้ เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ต้อง ช้างที่มีอายุเยอะนะครับช้างชราก็ต้อง ก่อไฟนะครับผม ก่อไฟให้ด้วยนะครับ เพราะว่าหนาวมากนะครับหนาวจัดหนาวแรงมากนะครับตอน ช่วงเย็นนะครับช่วงนะครับผมช่วงห้าโมงหกโมง ถึงตอนกลางคืนนะครับหนาวจัดเลยนะครับช่วงนี้นะครับ ช้างชราช้างอายุเยอะนี่ต้อง ต้องดูแลเป็นอย่างดีนะครับผม ตอนนี้คุณยายปลอดภัยแล้วก็ เราก็ดีใจด้วยนะครับ ปล่อยให้คุณยายเดินกินหญ้านะครับในสวน รับแสงแดดนะครับตอนนี้แดดกำลังออกนะครับผม กินหญ้าในสวนอยู่นะครับรับแสงแดดแดดกำลังออกนะครับ ระวังด้วยคุณยายเดินระวังระวังครับผม เอฟ ซี เขาเป็นห่วงนะครับ เดินต้องระวังระวังด้วยนะครับ ควานเดินไปแล้วครับ จะพาคุณยายไปไว้ในข้างในหรือเปล่าครับผม เดินลากโซ่ไปแล้วนะครับ ครับผม เอ่อเนื่องด้วยช้างพังเชอรี่นะครับมีอายุที่มีอายุที่เยอะมากนะครับ เป็นช้างที่ชรานะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นอากาศหนาวนะครับช่วงฤดูหนาว คุณยายได้นอน นอนช่วงกลางคืนแล้วทำให้แขนขาตึงนะครับ ด้วยอายุวัฒนะนะครับที่เยอะมากนะครับผม อายุเยอะแล้วก็ชราชรานะครับ จึงทำให้คุณยายเจอกับสภาพอากาศหนาวเย็นนะครับทำให้คุณยายลุกลุกไม่ไหว แขนขาตึงนะครับต้องใช้รถแมคโครนะครับผม มาช่วยพยุงตัวให้คุณยายลุกขึ้นได้นะครับผม ให้ใช้ชีวิตได้นะครับ และก็มีทีมงานพี่น้องควานช้างหลายท่านมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพื่อที่จะยกคุณยายขึ้นให้ปลอดภัยในครั้งนี้นะครับผม เราก็ไม่ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะเป็นการทรมานช้างหรือว่าทำร้ายช้างแต่อย่างใดนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ช่อง Family SRITHAPTHAI ในวันนี้ก็ขอให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม ซึ่งตอนนี้คุณยายเชอรี่ก็ลุกขึ้นได้แล้วนะครับด้วยการช่วยเหลือของพี่น้องควานช้างทีมงานคุณหมอนะครับ แล้วก็รถแมคโครนะครับผม ต้องขอบคุณพี่น้องควานช้างที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ช่วยเหลือชีวิตคุณยายครั้งนี้ให้ปลอดภัยนะครับผม ตอนนี้ขณะนี้คุณยายก็สามารถที่จะเดิน แล้วก็เลาะเล็มหญ้านะครับ ในสวนได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจนะครับผม ความห่วงใยนะครับ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงช้าง ก็ขอให้อุ่นใจได้แล้วนะครับ ตอนนี้คุณยายเชอรี่ปลอดภัยแล้วนะครับ สู้ๆครับคุณยายเนาะสู้ๆครับผม ขอให้คุณยายแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืน ควานช้างจะพาไปไว้ในร่มแล้วหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ เรียกช้างไปแล้วนะครับดูขาหลังเหมือนยังสั่นๆอยู่นะครับผม เพราะว่านอนนานนะครับเอาใจช่วยคุณยายเป็นกำลังใจให้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นห่วงนะครับผม คุณยายต้องดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับกดกดทันบีกดทันบีค่อยๆเรื่องมังเออละถึงเรื่องมังนับสัตว์ก็เลยเลยเกาะเน่าบ่อ๋อพี่ควานเขาจะพาคุณยายไปในที่ที่ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้จะไปไว้ข้างในใช่ไหมครับนี่ ไปไว้ข้างในใช่ไหมครับอ๋อครับผมครับค่อยๆไปนะครับผมเป็นห่วงมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ คุณยายค่อยๆเดินครับคุณยายไปอยู่ที่ที่ปลอดภัยนะคุณยายนะพี่ควานเขาพาไปอยู่ที่ปลอดภัยนะครับผมก็ไปดูแลที่ข้างในนะครับ ที่ที่ปลอดภัยนะครับ ขอให้คุณยายหายไวๆครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับ กินยาได้เยอะๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็เป็นห่วงคุณยายครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คุณยายปลอดภัยแล้วนะครับ พอไม้หัวใจศิลป์ก็ต้องขอตัวนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ที่เป็นห่วง คุณยายเชอรี่นะครับตอนนี้คุณยายปลอดภัยดีแล้วครับ ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบายบายท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ